สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ คณิตคิดสนุกค่ะ
ในปัจจุบันวิชาที่หลาย ๆ คนคิดว่ายาก หรือไม่ถูกใจเนื้อหา คงหนีไม่พ้นวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์ทางด้านการคำนวณซะส่วนใหญ่ รวมถึงเนื้อหาที่ดูซับซ้อน ต้องใช้กระบวนการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน เด็ก ๆ จึงมีเจตคติต่อวิชาคณิตศาสตร์ไม่ดีสักเท่าไหร่ ฐานการเรียนรู้ของเราจึงมีการเสริมแรงให้เด็ก ๆ หลายคนอยากเข้ามาเรียนรู้ และมีเจตคติต่อวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น การเรียนรู้ของเราจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิด เสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์ เช่น การบวกลบคูณหาร ที่เป็นพื้นฐานของวิชาคณิตศาสตร์ครับ
โดยมีเกม A-Math ต่อสมการทางคณิตศาสตร์ให้นักเรียนได้ร่วมเล่น ซึ่งเล่นได้ตั้งแต่ชั้นประถมและมัธยม จากการที่นักเรียนได้ลองเล่นเกม A-Math จะทำให้นักเรียนได้ฝึกคิด วางแผนอย่างเป็นระบบ ความสามัคคีในทีม และความสนุกสนาน นอกจากมีเกมคณิตศาสตร์ให้นักเรียนได้ร่วมฝึกทักษะกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์แล้ว ยังมีนโยบายติดตามงาน สอนการบ้านในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยมีวิธีการ ครูสอนนักเรียน เพื่อนสอนเพื่อน และพี่สอนน้อง เพื่อให้นักเรียนที่ไม่อยากมีงานค้างหรือไม่เข้าใจเนื้อหาได้ทบทวนอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น
การเรียนรู้จะให้ใช้เข้ามาติดตามงาน ทำการบ้าน ทบทวนความรู้ในทุกวันจันทร์ วันอังคาร และวันพฤหัส เวลา 14:40 น.จนถึง 15:20 น.หรือช่วงคาบว่างคาบสุดท้ายของทุกวัน โดยมีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำคอยให้คำปรึกษา สอนการบ้าน และติดตามงาน สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่มีงานค้าง สามารถไปเล่นเกม Air Math ได้ตามปกติ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ ทำการบ้านที่ได้รับมอบหมาย และยังนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่น การทำรายรับรายจ่าย การซื้อของหรือการทอนเงิน หรือการวางแผนงานในอนาคตต่างๆ ค่ะ
คณิตศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ลองเปิดใจสักนิดรับรองสนุกแน่